ความเดิมในตอนที่แล้ว ที่เราหาไอดีโดยการรีเพชรเป็นล้าน
เป็นล้านเลยเหรอพี่
บอกเขาเดียวครับวันลีกันจุกๆแบบเจ็บๆกันเลยทีเดียว
หวานเจี๊ยบ
และสิ่งที่เราได้ประจำนั่นก็คือซาสึเกะลูกรัก
กูจะรัวลิ้นทำไมวะเนี่ย
ถึงว่าผมจะหนีตู้สักกี่ครั้งผมก็เจอแต่ ซาสึเกะ
ใช่ครับ เฮ้ยกู stream รีทุกรอบเจอแต่ซาสึเกะ fuck
ถึงว่าเราจะพยายามหนีมันแค่ไหนมันก็ยังอยู่ในหัวใจ
ซาสึเกะอีกแล้ว fuck
และนี่เลยครับลูกรักของผมได้ถือกำเนิดแล้ว ซาสึเกะ
เฮ้ย
ถึงว่าผมจะสุ่มได้ตัวลับแบบโคตรเท่
เฮ้ยอลูขาดมาเว้ย
จนกางเกงผมแทบหลุดตูด นั่นน่ะสิครับโคตรตึงแต่ทว่าผมก็ต้องจากลาเพราะผมได้ซาสึเกะเบิ้ล
เฮ้ยแล้วทำไมกูต้องพลาดตอนกินด้วยเนี่ย fuck ซาสึเกะเบิ้ลครับ
และในที่สุดผมก็ได้ไอดีที่ผมต้องการมาแล้วครับกับซาสึเกะลูกหลักที่ผมต้องปั้น
ทำไมไอดีนี้ออกน้อยแท้
นั่นแหละสิครับและนี่คือชง ศูนย์จุดหนึ่ง กับซาสึเกะและเพื่อนรักอย่างนารูโตะ ที่ผมจะร่วมผจญภัยไปด้วย
เดี๋ยวแป๊บ
และขั้นตอนแรกที่จะทำนั่นคือการลงกริสที่
ไม่คิดว่ามันจะออกหรือเปล่าโอ้โห ผมกำลังตกใจกับตรงเงินใช้หนี้แต่ถ้าว่ามีคนตีรูปปั้นแล้วนี่หว่าให้ตายเถอะกูจะตกใจเลยวะเนี่ย
และนี่คือการลงกิจที่คิดว่ารอบเดียวก็น่าจะออกเพราะดวงพี่มันตึงเฮ้ยเอาละครับผมชงเดอะแบก ศูนย์จุดหนึ่ง ครับทุกคน หวานเจี๊ยบเอาละครับท่านผู้ชมครับโคตรลุ้นจนเยี่ยวเหนียวกันเลยทีเดียวแรกกิจแรกกิจ
กิจก็ไม่มา จะบิ้วทำไมเนี่ย
และก็มาต่อที่เลนโกโก้ที่เราต้องลงตั้งแต่ด่านแรกยันด่านสุดท้าย
เพราะยังไงก็คงยังไม่ได้ตัวในตอนนี้หรอกนะ มัน <laughs> คงไม่ได้ง่ายๆเอาจริง
เราก็ผ่านไปได้แบบง่ายดายทุกๆยี่สิบเวฟ
ว้าว
ส่วนของรางวัลที่เราจะได้ก็คือ
หนึ่งร้อยสามสิบ เจมและอีกห้าสิบบาท <laughs> ทำไมมันน้อยจังวะถามจริง
เราก็ทำการเพลเน็กไปเรื่อยๆแบบเคลียร์ทุกด่าน
แบบหวานเจี๊ยบพอมีคนแบกอะนะโอ้โหเท่จัดดูบัลลังก์นั่นนี่ฮะ
นั่นแหละครับคือความฝันของผมที่ผมจะได้นั่งแบบนั้นกับเขาบ้าง
<laughs> เท่เกิน
เราก็ผ่านไปเรื่อยๆแบบทุกด่านแบบง่ายดายมาก
<laughs> ขอรางวัลให้มันเยอะกว่านี้ได้ไหมครับพี่รอบนี้ห้าสิบบาทอีกแล้วให้ตายเถอะ
แต่ยังไงจิมเนี่ยก็พอใช้ได้อยู่นะครับ
หนึ่งร้อยสามสิบเลยนะเฮ้ยแล้วก็ต้องเวล ซาสึเกะลูกรักตั้งแต่เลเวลห้าขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมกว่าซาสึเกะลูกรักของเราจะเวลห้าสิบนั้นน่าจะรากเลือดพอสมควร ไปต่อดิครับรออะไร และก็ปลดล็อกด่านสุดท้าย เย้ ตอนนี้อึดพอสมควรเลยครับผม
บอกคำเดียวครับว่าตอนนี้เรามีแค่ชงเท่านั้นที่จะแบกได้
นอกนั้นแม่งกิกกี้หมดเลยยังไม่โว
เราต้องไปอีโวตั้งแต่เพื่อรักนารูโตะและตัวลูกรักอย่างซาสึเกะก่อนนะครับและเราจะมาลุยกันต่อแบบตึงๆ <laughs> ลงไปลงมา
เปิดนั่งดูของอีโวเวอร์มีห้าร้อยกว่าชิ้นเลยละครับพี่ บ้ากันนะ
บอกคำเดียวครับอีกนิดเดียวนั้นเราจะได้ของอีโวแล้ว
เออแต่ตัวละครมันยังไม่มีอ่ะเลโกโก้เอาจริงนะ
เราก็ต้องไปลุยกันต่อนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราน่าจะลงยังไม่ไหวนะครับในด่านที่โหดๆเราลงด่านกิกกี้ไปก่อนแล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวหลายคนถามว่าตัวล้างพี่ไปไหนเออเอาจริงคือยังไม่มีนะฮะไว้ก่อนแล้วกันนะครับนั่น
ไปโวก่อนนะเออ แต่เดินเฉียดตู้ไปมาก็อดใจไม่ไหวตังในมือ สี่พัน มันสั่น
มีจะสี่พันอย่าเพิ่งเล่นของสูงให้ตายเถอะ
ผมก็เลยอดใจไม่ไหวจริงๆที่จะทำการสุ่มเพราะว่าสองตัวข้างๆนั้นมันเร้าใจ
อยากได้เบจิต้ากับชานะเอาจริงยังไม่มีผมก็เลยใส่สูตรงดเชื่อเบื่อถ่วงในการสุ่มทีละสี่ร้อยไปเรื่อยๆแต่ปรากฏว่าความเกลือมันบังตา <laughs> เจ็บจี๊ด
สุ่มไปสุ่มมาก็ได้แต่เกลือมา ล้วนๆ
เออตัวต้องสุ่มเอาการันตีหรือเปล่าวะเกลือล้วนๆเลยให้ตาย และในที่สุดตั้งเราก็หมดอะครับนั่นนะ
เราก็ต้องมาลงด่านเก็บของอีโวนารุโตะไปพรางก่อน <laughs> ไม่ไหวใจมันปวดร้าวหลังจากที่เราลงไปเป็นร้อยรอบมันก็ถึงเวลาแล้วครับที่ลูกรักสำรองอย่างนารุโตะของเราจะได้ทำการเกิดก่อนนะครับผมก่อนลูกรักเราอีก <laughs> ต้องเกิดก่อนซาสึเกะไปก่อนนะครับเพราะรี buff ยังไง buff ดีก็ยังไม่ออกลูกรักทุกตัวเนี่ยเราเหนียวหมดอะครับน้องๆ <laughs> ขอ buff ดีๆให้พี่ได้ไหมครับน้อง
ถึงว่าผมจะลองจิ้มดูแต่ละครั้ง
buff ตึงมันก็ไม่มาเลยครับน้อง เอ้ยพี่จะเหนียวไปไหนครับพี่
ดูดิครับลูกรักซาสึเกะของผมเนี่ยมันเหนียวซับจริงๆ
เกลือจะจับ
เอาจริงนะผมก็ไม่อยากปั้นเท่าไหร่แต่มันมาบ่อยเกินไป
What the fuck? No! มันหมันไส้ฟัก
ที่ buff แม่งออกอย่างยากเลยแค่ตาผมก็เลยจัดอีโวนารุโตะก่อนเลยครับผม
เฮ้ยพอ buff มันดีอะนะให้ตายเถอะ
และตอนนี้ผมก็เลยทำการจิ้มอีโวนารุโตะแบบตึงๆเพราะว่ามันจะไม่ใช่เออหน้ามนุษย์อีกแล้วนะจริงๆผมไม่ชอบร่างนี้เท่าไหร่แต่มันโหดได้ใจก็ต้องจัดสักหน่อย นารุโตะร่างหกหาง เย้ กลายเป็นหมาไปทั้งนั้นให้ตายเถอะเป็นคนดีๆไม่ชอบหรอครับพี่เฮ้ย
และตัดมาที่ลูกรักซาสึเกะของเรา
ขาดดาวชมพูอีกสองดวงเท่านั้น <laughs> ซาสึเกะของเราจะเกิดแล้วเว้ย
เอาละครับท่านผู้ชมครับงานนี้แหละ ซาสึเกะเราถือกำเนิดแน่
ๆเออเกิดบ่อครับน้อง
แล้วก็ไปลงฟาร์มเม็ดเขียวเพื่อจะเอาไปแลกเม็ดชมพูโดยการใช้นารูโตะสุดเท่
ว้าวหมาโตะแปดหำสุดเท่
โอ้ดู skill คำรามนั่นสิครับมันเท่จริงๆและ damage ของเขา
ก็จะเพิ่มขึ้นรัวๆอีกด้วยเฮ้ยนี่มันตัว rank ดับ เอส เอส โคตรตำนานโคตร เอส เอส อาร์ เอส เอส อาร์ เอส เอส ไอ้เหี้ยมั่วละ
และสุดท้ายก็จบที่ชงเดอะแบกโดดกระตุบตับทีเดียวแตก
<laughs> แทงไส้ไหลเลยครับพี่ให้ตายเถอะแม่งโคตรแรงโอ้โห
และสุดท้ายก็ได้ดาวลุงมาครับน้องๆ
ไอ้เหี้ยเกินความคาดหมายลุงมันออกมาได้ไงวะให้ตายเถอะ
สรุปก็ต้องไปลงใหม่อยู่ดีอะครับดันนาน
<laughs> คือ
ก่อนที่เราจะไปโวซาสึเกะลูกรักก็ขอ rebuff กันสักหน่อย
ทำไมต้องออกทองด้วยวะให้ตายเถอะ
และหลังจากนั้นมันก็ถึงเวลาแล้วครับท่านผู้ชมที่น่ารัก อีโว ซาสึเกะ
เมื่อกี้กูพูดซาสึเกะนารูโตะไว้อย่าร้อนชื่อละ
และนี่คือการอีโว ซาสึเกะแบบโคตร
เท่อลังการผมต้องลอกแลกสีสีนี้เปล่าวะนะฮะต้องสีนี้อีกสองอันใช่ไหม
โอเคครับผมผมก็เลยใส่ไปอีกสองอันจุก
ๆ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ใช่สองอันแล้วเหี้ยแลกเพลินไอ้เหี้ยแลกเป็นร้อยเลยให้ตายเถอะไม่รู้ว่าตอนนั้นคิดอะไรอยู่สงสัยมันเฟ้ออะนะน้องๆเพราะเงินเขียวเนี่ยพี่โคตรเยอะ
ผมก็เลยจัดไปแบบจุกๆเลยครับผมแลกแต่ละอันแบบมั่วซั่วตัวไปหมด ให้ตายอย่างเยอะและนี่แหละครับท่านผู้ชมครับมันก็ถึงเวลาแล้วที่ซาสึเกะของเราจะได้พังงาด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 
มาและซาสึเกะบัฟตังด้วย
<laughs> และนี่คือการอีโวซาสึเกะแบบโคตรเท่ ปาสมาร์ทไม่เลเบลเท่าไหร่ซาสึเกะพายุครั่ง สุดเท่
เทพนิยายบัฟกากกากตดไปหน่อยให้ตายมันขัดใจมากๆผมก็เลยรับของกิลกาเมสเพื่อไปสุ่มสักหน่อยกับเลเวลเจ็ดสิบเย่ ได้หินรีโลมาถึงห้าเม็ดกันเลยทีเดียวหวานเจี๊ยบ
และนี่แหละครับ
หินรีโลที่จะไป รีโลลูกรักซาสึเกะอีกแล้วตัวเกลือเชื่อตัวไหม ลูกรักซาสึเกะขอ buff ดีให้พ่อเถอะลูก ตัวก็ออกมาเยอะให้ตายเถอะนี่ลูกรักเลยนะเว้ย
ถือว่านายเป็นลูกรักเราแล้วกันนะผมก็ลองรีไปอีกไหล
ไฟฟ้าผ่ามาฟักเก็บไว้ก่อนดีไหมเนี่ย
และตอนนี้เรามีเงินเป็น
หมื่นเรามาสุ่มตู้กันดีกว่าเผื่อ
Hello.
ซาสึเกะอีกแล้ว วันๆนะครับอยู่ในเกมแม่งเห็นแต่ซาสึเกะยืนตู้ ไม่เบื่อมันไงวะให้ตายเถอะเอาจริงนะถึงว่าเราจะเคารพนายเป็นลูกรักเพราะนายบังคับเราก็เถอะแต่นายจะขยันยืนตู้ไปไหน เราอยากจะสุ่มตัวอื่นบ้างได้ไหม ให้ตายวันวันดีคืนดีแม่งฟาร์มเป็นปีออกมาข้างนอกดูแงนดูตู้ปุ๊บซาสึเกะ ผมก็เลยเอาซาสึเกะลูกรักไปลองของในด่านสุดท้ายแบบตึงๆดูดิครับผมโคตรเท่ในการโจมตีสายฟ้าฟาดของเขาไม่ใช่สายฟ้าฟาดนะฮะนี่มันพังมันปักสิวให้ตายเถอะและจังหวะนี้บอสก็ได้ก้าวขาออกมาเอาจริงนะตูเข้ามาคนเดียวและใครไม่รู้โผล่มานะแต่ก็ช่างมาเถอะครับซาสึเกะของเรานั้น stun ยังอยู่หมัดแบบเปียปะ <laughs> แม่งโดนตันหมดเลยต้องทำการล้างแบบด่วนจีและเร็วจะจัด ล้างดิครับผมเออทำไมมันนิ่งเลย เปี้ยงอ่ะตัวล้างไม่โดนเหรอหรือว่าตัวล้างโดนให้ตายเถอะอ๋อล้างโดนครับแต่ตีมันเบาเกิน <laughs> และหลายคนก็จะบอกว่าเออพี่ทำไมมีชงและไม่ใช้อะครับพี่เอาจริงๆนะตอนนี้ผมอยากได้เอออยากลองเล่นลูกรักนะฮะอย่างซาสึเกะแต่ว่า damage มันปุยนุ่นมากๆถึงว่าผมจะอัพสูงสุดแล้วหลายตัวก็เหอะ <laughs> ผมก็เลยทำการที่จะขายทุกตัวออกไป เพราะว่าไม่น่าจะรอดแล้วถือว่ากระจาย damage แบบแสนรุนแรงแค่ไหน ก็ไม่สะกิดพื้นผิวมันเลยเลือดพ่อสามแสนตีพันเดียวเอาเลยครับท่านผู้ชมครับรอคิดการใหญ่แผนการใหญ่ใจต้องนิ่งเพราะว่ามันจะหลุดไปด้านหลังแล้วฮะเดี๋ยวรอมันหลุดระยะก่อนเราจะทำการขายทั้งหมดเพราะอย่างนั้นไม่น่ารอดแน่ๆในตอนนี้ผมต้องคิดการใหญ่ที่จะขายลูกรักอย่างซาสึเกะออกไป เพราะว่าตอนนี้คิดว่ามันกี้มากๆไอ้ช่วยอะตัวเงินตัวนี้ขายไม่ได้ไม่ ผมขายทุกตัวออกไปหมดเลยใช่แล้วครับยกเว้นตัวนี้เพราะมันขายไม่ได้และก็ทำการวางชงอยู่ตรงนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง มาช่วยพ่อเถอะลูกโอ้โห และตอนนี้ครับได้ทำการ summon สุด exclusive ซอมบี้บุกบี้ไอ้ผู้จกไอ้ไม่ใช่เชี่ย เออคนของเขาที่เขาได้ฆ่าและลุกขึ้นมาแล้วโดนตันอีกให้ตายผมก็ทำการ ที่จะ ที่จะแก้ตันแก้ไม่ได้เจียแล้วไงตังไม่มีมาแล้วตังมาแล้วตังมาแล้วผมก็เลยทำการฟื้นคืนชีพชงอีกครั้ง ถ้าไม่มีชงนะ ศูนย์จุดหนึ่ง ตอนนี้ตูน่าจะแตกไปแล้วอ่ะหมายถึงบ้านดูนี่แหละนะฮะโอ้โหให้ตายเออแม่ง <laughs> แม่งเอ้ยและตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับผมคิดว่าลูกยักษ์รักรักรักทุยรักอย่างซาสึเกะของผมเนี่ยเออควรจะอยู่ในกระป๋องไปก่อน <laughs> ไปหากิจใช่ดีกว่าตอนเนี้ยให้ตายตีไม่เข้าเลยเบาเกิน damage นึกว่าตด เฮ้ยถ้าไม่ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับบอกคำเดียวว่าตัวนี้ได้จากกิกกี้พอสมควรมีดีแค่ stun เท่านั้นเอง แม่ง stun ทีเดียวโดน stun คืนนี่คือแบบ มึนนานนะครับนอนนอน มึนยันจบ map เฮ้ย
กินเกช็อปอัปเดตเว็บใหม่แล้วเป็นเกชาปอง สุ่มไอเทมตัวละครเกมใน map ต่างๆ การันตียอดขายมาแล้ว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าชิ้น
จุกจุก
ตอนนี้ก็มี map Toilet Tower Defense ก็จะมีกล่องตามเลเวลแบบนี้เลย กล่องไร้เกลือก็จะมีอยู่ สาม กล่องครับผม จุกจุกกับเปอร์เซ็นต์การออกที่บอกกันตรงๆ แบบตรงๆ ไม่มีกากสุ่มกันแบบมันๆ ด้วยระบบการสุ่มใหม่ที่ลุ้นมันกว่าเดิม ใจจะวายอะครับ <laughs> สุ่มแบบเปอร์เซ็นต์ที่ตามตรงกับแบบจุกๆ เพราะว่าเราไม่กักอยู่แล้ว
มันๆกันไปเลย <laughs> ลุ้นจนเยี่ยวเหนียวครับนอน
ใครที่สงสัยว่ารับของทางไหนก็ติดต่อรับของได้ทางนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นการรับของทางเพจแบบตรงๆ ใครอยากได้แบบไหน อยากให้ทำแบบไหนแล้วแล้วก็ก็สามารถคอมเมนต์หรือแชทเข้ามาที่เพจนี้ได้เลยนะครับ เราจะจัดให้แบบจุกๆ แบบไม่กักกันเลยทีเดียว <laughs>